สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ เอากรงนกเขาใหญ่นะครับ มาคืน นะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ ซึ่ง ได้ขอแบ่งไปก็คือเนี่ยครับกรงเจ้า สายรุ้งนะครับ วันนี้เอามาคืนนะครับคุณพ่อคำพองก็ พอดีครับมาจากหน้าพอดีครับ พอได้เห็นนะครับ นกได้ยินเสียงขัน นะครับเป็นตัวเสียงเล็ก นะครับเดี๋ยวยังไม่รู้ว่ามีอะไรมาเพิ่มหรือ ไปอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ มีนก ออกจากค่ายหรือเข้ามาใหม่หรือเปล่านั้นเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับคุณพ่อนะครับ เอาคุณพ่อครับผมสวัสดีครับคุณพ่อพองครับผม
ดีครับ
เป็นไงพ่อมีนกมีอะไรเข้ามาอีกไหม
ยังบ่ทันมีถ้ารอจักหน่อย รอจักหน่อยจังสิหาของมาใหม่
ครับก็ยังเหลือชุดเดิมอยู่เนาะ
แม่น
ครับ
มันเป็นนกไม้อยู่ผู้เล่นกับเพิ่นได้กล้าเล่น
ตั้งแต่ผมมารอบนั้นนี่คือเอาออกอีกสักครั้งได้ยังนก
บ่ทันเอาออกอยู่
โอ้ยังไม่ได้เอานกใหม่ออกฝึกเลย
แม่น
โอ้โหไม่มีเวลาเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่มีเวลามีแต่เลาะ
ครับเอ๊ะผมเห็นนกใหม่ในนี้ตัวหนึ่งสวยอยู่เนาะอันนี้ต่อได้กับมือพ่อในพวกนี้
แม่น
ให้แต่พ่อขอดูตัวนี้หน่อยพ่อนี่
เอาเลยเบิ่งเลย
เอาลงมาดูตัวหน่อยครับ วันนี้เรามาเดี๋ยวมาดูนกใหม่นะครับเฉลยใหม่ของ คุณพ่อคำพอง นะครับ เนี่ยครับดูนกใหม่ก็ต้องทำใจนิดนึงครับผม แน่นอนแหละเรื่องดิ้นอันนี้นกแถวไหนพ่อ
นกบ้านสงขอน นกเสียงไง
เสียงใหญ่
แม่นมันจะแกะ
<laughs> เสียงใหญ่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นนกใหม่เพิ่งได้ใช่ไหมครับนี่พ่อ
ได้ว่ามันห้วยตั้งแต่ว่านเขา
โอ้ ตั้งแต่บานข้าวเมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับ
แม่น
ครับสวยนะครับนกตัวนี้ มองไกลๆนกมันติดดินนะพ่อเนาะ
ถึงไหน
นะครับ
เย้
อันนี้ตัวแรกนะครับ เป็นนกใหม่อันนี้นกมันติดดินนะพ่อเนาะ
แม่น
ก็เห็นใส่ปลอกขาด้วยพ่อ
ยันหลง
อ๋อกลัว หลงกับตัวอื่น
แม่น
กี่กุกเนี่ยพ่อ
กุกเดียว
นกหนึ่งกุกเนาะ เสียงใหญ่นะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
มีคารมไหมพ่อมีความไหม
มีหน่อยๆ
โอ้มีไม่มาก ครับ
มีน้อยมาก
อันนี้นกใหม่นะครับ สวยครับสวยครับตัวนี้ ไหนพ่อมาชมอีกหน่อยพ่อ 2-3 ตัวหางยาวๆเลยนะ
หางยาวๆมันก็เป็นนกไม้เดี๋ยว
<laughs> นะครับเอานกใหม่ก็ดูครับ นกดูนกใหม่นี่บางทีเจอของดีนะครับพี่น้องมองข้ามไม่ได้นะ เวลาไปดูนี่ส่วนมากเราจะดูแต่เฉพาะนกต่อบ้างนะครับนกฝึกบ้างนะครับไม่เคยดูนกใหม่เลยนะครับโอ้
ต้นท่าดินดีใช่หรอ
มาแล้วครับผม ไม่ต้องห่วงครับ นกใหม่ นะครับอันนี้มาดู เอาดิ้นจนเหนื่อยแล้วครับเอาให้ดิ้นเลย <laughs> เอาว่า
ไม่ก็ว่าไม่กระโดดโลเดียได้โดดโลเดีย
อันนี้ตัวนี้ได้ช่วงไหนพ่อนี่
ช่วง เป็นนก7-8 เดือนแล้ว มันเอาไว้ไก่โคน มันก็เลยแค่
นก 7-8 เดือน
แม่น
โอ้ครับ นั่นแหละ เหนื่อยเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าดิ้นเมื่อกี้นี่ ปีกพาดคอนเลย <laughs> อันนี้นกแถวไหนพ่อนะนกแถวตัวเนี้ยนกตัวนี้
นกบ้านท่าสาง
อันนี้เสียง
เสียงกลางๆนี่นะ
เสียงกลาง
เป็นนกริ้วๆแต่ว่ามันบ่ตัน
โอ้เป็นนกหลิวห้อยเนาะ
แม่น
กุกเยอะกว่าหรือหลิวเยอะกว่าพ่อ
มันก็ ริ้วเยอะกว่าจังหน่อย
อ๋อ แต่ก็สลับไปสลับมานะพ่อเนาะ
แม่น
นก โอ้โห
ขึ้นที่แรกว่ามันริ้วหุ่นเนาะ ต่อไปมีกุกผสมเนี่ยจังหน่อยไป
ครับ อันนี้คือ อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นนกหลิวห้อย นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับพี่น้อง เอาว่าอีกตัวหนึ่งอะพ่อเอามาดูให้หมดเลย <laughs> นกใหม่อะนะครับเพราะว่านกพวกนั้นก็ได้ดูแล้วนะครับได้ดูกันรอบที่แล้วแล้วนะครับ เหลือกี่ตัวแล้วพ่ออยู่ตรงนั้นนะนกใหม่
ไม่ว่ามันสองตัว
อ๋อเหลือ2 ตัวโอ้ตัวนั้นก็หางยาวนะครับพี่น้อง ตัวริมนั้นก็หางยาวเหมือนกัน แต่ว่านกมันก็อายุมันก็นั่นแล้วเนาะพ่อเนาะ6 7 8 เดือนแล้วเนาะ
แม่นนี่แต่นก6-7 เดือน
เอาลองเทียบใกล้ดิพ่อเผื่อมันคู นี่นะครับผมนกใหม่ อู้ตัวนี้หนาตึ๊ดเลยพ่อ อ๋อ โอ้โหเหนื่อยเลยครับพี่น้องตัวนี้เสียงอะไรพ่อนี่
เสียงกลาง
เสียงกลางนกแถวไหนพ่อ
นกตรงนี้เรื่องสนามบิน
โอ้นกสนามบิน
แม่น
นะครับผม
สองกุก
เต็มไหมหรือห้อย
เต็ม ถึงที่แรกก็กุกเดียว
อ๋อ แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
แม่น
โอ้ ครับ มีโอกาสที่จะ
แค่คือ มาตรงนี้
มีโอกาสที่จะคูหรือเปล่าครับเนี่ย เอาพ่ออีกตัวหนึ่งพ่อเนี่ยนะสวยอยู่ตัวนั้นนะเอามาชมไม่หมดเลย
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดี
บอกก็ดูนกใหม่เนาะมันต้องใหม่จริงๆแหละ
ฉันเลยตัวสองกุกออกไป
ฮะ
ฉันเลยตัวสองกุกออกไป
อ๋อเฉลยตัวที่เนี่ยผมเอากรงมาคืนเนี่ย
งาน
โอ้ โอ้โห แสดงว่าเพิ่งได้เนาะ ครับ นะครับนี่ แสดงว่านกใหม่ทั้งหมดเหลืออยู่4 ตัวนี้
เรื่องกลางไปหาไง
โอ้ตัวนี้เสียงกลางไปหาใหญ่
แม่น
นกแถวแถวไหนพ่อ
นกบนเรา
ฮะ
นกบนเรา
ครับอันนี้คือ
ปลาย่างมันเรา
เฉลยเจ้าสายลุงนะครับตัวล่าสุด นะครับ เนี่ย ฟังเผื่อมีตัวจิตใจดีครับพี่น้องนะเผื่อมันคู ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้ามี บางทีมีตัวเปิดก่อนบางทีมันก็อาจจะคูก็ได้นะครับ นี่แหละครับเอาเดี๋ยวไปดู นกที่เป็นเฉลยเจ้าสายลุงนะครับผม โอ้ถือว่านั่นนะนี่หางยาวเลยนะพี่น้อง อยู่ที่การดิ้นของนกนะนกถึงจะดิ้นถ้ามันดิ้นเป็นหางก็ไม่หัก นะครับ นี่ นะครับ นี่คือเฉลยเจ้า สายรุ้งนะครับล่าสุด นี่แหละนะครับเอาพ่อส่วนพวกที่ผมดูครั้งที่แล้วก็ยังเหลืออยู่นะพ่อเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ได้ เนี่ยครับยังอยู่เพราะว่าไม่ได้ให้เบอร์โทรพ่อไว้นะครับ ผมไม่ทราบว่าพ่อมีเบอร์โทร นี่นกยังอยู่ครบนะครับ
เสียง
โอ้ครับตัว กรงสีแดงนะครับผ้าลายๆนะครับคูใส่เขาเมื่อกี้นี่ นะครับถ่ายไม่ทัน นึกว่าจะไม่คู <laughs> รอเวลาครับพี่น้องรอ เวลาให้มันคูอยู่นะครับเมื่อกี้คูไปแล้ว ครับ เป็นไปได้นะครับ พ่อตัวนกพ่อน่ะมันคูไหมพ่อ
ฮะ
นกตัวพ่อน่ะนกพ่อสีขาวน่ะคูไหม
กู
พ่อมาลองดูพ่อมาลองดูเผื่อมันคู ไอตัวกรงแดงนี่สีมันสวยเลยนะครับมันอาจจะ นั่นก็ได้ครับผมดูสีมันจัดจ้านดีนกตัวนี้ เป็นนกอายุแล้วล่ะนกตัวนี้นะครับ ริมสุดที่คูเมื่อกี้นี้ นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเอา นกลูกผสมนั่นแหละครับที่แกต่อได้ครับมา เทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวลูกผสมนะครับมาเทียบ เป็นไปได้นะครับพี่น้อง เนี่ยครับนกใหม่ เป็นธรรมดาแล้วแต่อารมณ์เขานะครับ <laughs> นึกได้ค่อย คิดว่าเอามานกมาอยู่ใกล้ นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับนกใหม่เนาะมันก็ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับด้วย หลายๆอย่างนะครับที่ อาจจะตกใจผมด้วยก็ได้นะครับหลายๆอย่างแต่ว่านก ส่วนมากจะสวยครับส่วนมากจะ หางไม่ค่อยหักนะครับนี่ 2-3 ตัวนะครับที่หางไม่หักนะครับสำหรับนกใหม่ ก็จะมีแค่ตัวเดียวครับผมที่หางหัก ครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ค่อยเข้ามาดูค่อยมาเลือกดูเอานะครับนก ฝึกนะครับเห็นไหม ก็ยังเหลืออยู่ นี่กรงสีเหลือง ครับสีเล็กเสียงเล็กตัวนั้นนะครับแล้วตัวนี้เสียงกลางแล้วก็ตัวนู้นครับอีก ริมนู้นอีกเสียงกลาง เพาะอยู่นะครับนก ยังเพาะ อันนี้เสียงเล็กเมื่อกี้ ครับ เอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเอากรงมาคืน คุณพ่อคำพองเรียบร้อยแล้วนะครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนำมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนครับพี่น้องครับแล้วก็คุณพ่อคำพองครับผมสวัสดีครับ
ครับ